ส่วนเรื่องของยูเนสโกที่มีการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกกันผ่านระบบทางไกลจากจีน ปีนี้ก็จีนเป็นเจ้าภาพ ประชุมแล้วแล้วมีมติขึ้นทะเบียนกลุ่มป่าแก่งกระจานเป็นมรดกโลกนะครับ ภายใต้กฎเกณฑ์ทั้งหมด สิบ ข้อด้วยกัน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์มาว่าพยายามที่จะดันกันมาประมาณสักหกปีนะครับ เรานำเสนอไปถึงสามครั้ง ในปีห้าแปดปีห้าเก้าแล้วก็ปีหกสองนะครับ จนได้เข้าสู่การประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่สี่สิบสี่ ที่จัดขึ้นสิบหก ถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่จีนรอบนี้นะครับ สรุปแล้วเนี่ย ให้เหตุผลว่า ป่าแก่งกระจานบ้านเราเนี่ยมีความหลากหลายทางชีวภาพ
ที่สำคัญของภูมิภาคเอเชีย
หลากหลายทั้งเรื่องของต้นไม้ แล้วก็สัตว์
จากความมั่งคั่งของทรัพยากรทางธรรมชาติของพื้นที่กลุ่มป่าแก่งกระจาน
นี่ เห็นไหม สัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์ก็มีเยอะ
อันเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยที่มีความ
ค่ะ
เป็นแหล่งต้นน้ำ
สำคัญยิ่ง ต่อการอนุรักษ์ความ
ทั้งแม่น้ำเพชร
ภาพ
แม่น้ำปราณบุรีแล้วก็แม่น้ำภาชี ป่าแก่งกระจานที่ได้เป็นมรดกโลกนี้ผืนใหญ่ เนื้อที่ประมาณสัก สองล้านห้าแสนไร่นะครับตีเป็นตารางกิโลเมตรก็จะอยู่ที่ สี่พัน กับอีกแปดสิบเก้าตารางกิโลเมตร นับความยาวตั้งแต่เหนือสุดมาจนถึงใต้สุดเนี่ย น่าจะยาวกว่า สองร้อยกิโลนะครับ ป่าแก่งกระจานจะกลายเป็น แหล่งมรดกโลกแห่งที่หกของไทยแล้วก็จะเป็นแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติแห่งที่สาม ก็คือจะตาม เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ ห้วยขาแข้ง นี่ได้ไปตั้งแต่ปีสามสี่ ป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ ได้ไปปีสี่แปด
ค่ะ
นะ นี่ก็แก่งกระจานจะไปเป็น ลำดับที่สามนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ประสบความสำเร็จ จากยูเนสโกนะครับเจน